สวัสดีครับ และตอนนี้เจมส์ยืนอยู่หน้าร้านอาหารอิตาเลียน BISTROteq Eat and Chill Out นะครับ เป็นร้านอาหารอิตาเลียนสไตล์ยุโรปนะครับอ่ามีเครื่องดื่มหลากหลายประเภทมากมายเลย ส่วนได้ในนั้นเนี่ยจะมีเมนูอะไรเด็ดๆบ้างนั้นต้องติดตามในช่วงซอกแซกอร่อยเด็ดช่วงหน้าครับ ครับผม และตอนนี้เจมได้มานั่งอยู่กับคุณศุภนิมิตศุภพิพัฒน์หรือพี่โอ๊ตเจ้าของร้าน BISTROteq Eat and Chill Out แห่งนี้นะครับ สวัสดีครับพี่โอ๊ตครับ
สวัสดีครับ
ครับผม มาถามถึงสไตล์การตกแต่งร้านเลยดีกว่า ว่าสไตล์การตกแต่งร้านเป็นแบบไหนฮะ
ก็เน้นแนวสบายๆชิวๆนะครับ ก็จะเน้นสีส้มสีน้ำเงินเป็นหลักซะส่วนใหญ่
ครับ เหมือนสีหมอน
ใช่ครับ
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ฮะก็คือจะเน้นโทนสีนี้ เอาสบายๆครับไม่ได้เน้นหรูหราอะไรมาก ฮะ
อืมครับผม เห็นตั้งแต่ทางเข้าแล้วอ่าจากหน้าร้านเนี่ยจะจะเป็นสไตล์แบบดูเป็นยุโรปนิดนึง
ฮะก็มีผสมผสานนิดนึงครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับมากอะไรครับ
ครับ
ฮะ
แล้วความเป็นมาของร้านที่มาตั้งอยู่ตรงเนี้ยครับตรงเอกมัยสิบสองเนี่ยมีความเป็นมายังไงบ้างครับถึงมาตั้งอยู่ตรงนี้
ก็เริ่มจาก BISTROteq ก็คือเปิดมาได้เกือบมา renovate ใหม่
อืมครับ
ได้เกือบหนึ่งปีแล้วเพราะเปิดเมื่อธันวาแต่ด้วยสถานที่ตรงนี้ตำแหน่งเดียวกันก็คือเปิดมาเก้าปีแล้ว
ครับผม
ตั้งแต่พี่ชายแล้วมาผมแล้วตอน BISTROteq นี้ก็คือเป็นพี่ชายกับผม ฮะ
อืมก็คือจริงๆตรงที่เนี่ยคือเป็นร้านอื่นมาก่อน แต่ว่ามัน renovate ใหม่ก็คือเป็นร้าน BISTROteq ปัจจุบันนี้
ใช่ใช่ครับ
ครับผมแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาทานอาหารนะครับเป็นลูกค้ากลุ่มไหนบ้างครับ
ก็จะมีหมดนะครับเป็นผู้ใหญ่ก็มีวัยรุ่นก็มีนักศึกษาก็มีก็จะแบ่งช่วงเวลาไปถ้าช่วงหัวค่ำเร็วหน่อยก็จะเป็นผู้ใหญ่นิดนึง
ครับ
ถ้าช่วงสักสองสามทุ่มขึ้นไปก็จะวัยรุ่นนักศึกษาก็ ประมาณรุ่นประมาณนี้ก็จะมีมาครับ
ครับอ๋ออย่างงี้ผมก็มาทานได้ใช่ไหม
ได้ครับ
<chuckles> ถ้าจะอยู่ในช่วงนักศึกษานี่แหละครับรุ่นๆเอาเป็นว่าอ่า มาถึงอาหารเมนูบ้างครับเมนูเด็ดของร้านนี่มีอะไรบ้างครับ
ก็มีหลายอย่างนะแต่ที่นำเสนอวันนี้ที่ลูกค้าชอบก็จะเป็น ยำเห็ดทอดนะครับเราจะเอาเห็ดนางฟ้าไปทอด
ร้านนี้ใช่ไหมครับ
นะแล้วก็จะเป็นน้ำยำสูตรของเรา
อืม
นะแล้วก็มีพวกเครื่องเครื่องยำปกติ
ครับ
ฮะจะเด็ดที่ตัวน้ำยำแล้วก็ พาสต้าตัวนี้จะตัวเนี้ยมีมา คิดมาได้เก้าปีแล้ว
อืมก็คือเป็น
เป็นพูดง่ายๆคือเป็น signature เลย
ของที่ร้านเลย
ใช่ครับ
ครับผม
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นอกเป็ด
อ๋อ
เป็นอกเป็ดที่ใครๆส่วนใหญ่เขาก็มีจะเป็นอ่าอกเป็ดอบซอสส้มแต่ของผมจะเป็น
ครับ
red wine sauce
อ๋อ
ฮะ ก็คือมันเป็นสัตว์เนื้อแดงก็ทานกับไวน์แดงได้
ครับ
ฮะ
ผมว่า ผมลองชิมจานไหนก่อนดี
เริ่มจาก
เริ่มจากจานนี้ก่อน
เป็นเห็ดนี่ก่อนเลยครับ
ได้ได้ครับ เอาละเอาละเน้นเป็นเห็ด
เห็ดนางฟ้าครับ
เห็ดนางฟ้าใช่ไหมครับ ต้องมีทานคู่กับอะไรบ้างครับ
ก็เนี่ยแหละครับก็พยายามคลุกกันไปก่อน
อ๋อ ใช่ไหม ลองชิมเลย อืม รสชาติอร่อยมากครับจะแบบ เห็ดจะค่อนข้างกรอบนิดนึง ใช่ไหมฮะส่วนน้ำยำน้ำยำของที่นี่อร่อยมากครับจะแบบว่ารสชาติพอดีกับ คือมันมันเหมือนมันคลุกกับเห็ดเรียบร้อยแล้วอ่ะคมมันค่อนข้างที่แบบว่า น้ำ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 ยำตรงนี้คือส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ
ก็จะมีเหมือนทั่วไปมะนาวพริกน้ำปลาน้ำตาลปี๊บ พวกนี้มันจะเป็นเราจะทำไว้แล้วเอามาคลุกกับอันนี้อีกที ฮะ
ครับผม อร่อยมากเลย ก็เดี๋ยวลองชิมจานต่อไปเลย
เป็นพาสต้าครับ
พาสต้านะครับ พาสต้า ว่าตัวนี้คือเป็น signature เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตัวนี้มีมานานแล้ว
เก้าปีแล้ว
ฮะ
นานมาก ลองชิม คือเรียกได้ว่าจานนี้ถ้าเกิดว่าใครมาที่ร้านเนี่ยคือน่าจะต้องชิมจานนี้ทุกคนประมาณนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ชิมเลย อืม มันก็เป็นจานที่อร่อยมากเหมือนกันครับ ที่ส่วนผสมนี่คือ
ก็จะมี
ส่วนผสมหลัก
หอมใหญ่หอมแดงกระเทียมแล้วก็เป็นพริก
อืม
ฮะ
อร่อยมากๆครับคือเส้นจะนุ่มมากแล้วก็ ส่วนผสมต่างๆเนี่ยคือมันมันจะค่อนข้างแบบเข้ากันได้ดีกับเส้นแล้วก็มีกุ้งด้วยกุ้งสดมากครับตรงนี้ มาถึงจานนี้บ้างดีกว่า
ก็จะเป็นอกเป็ด
อกเป็ดนะครับ
เราจะทอดให้หนังกรอบก่อน
อ๋อคือคือต้องให้หนังกรอบก่อน
ใช่ครับแล้วก็เอาไปเข้าอบ
ครับ
ฮะ
แล้วส่วนด้านในอะครับต้องต้อง
ด้านในก็ตัวเนื้อก็จะสุกครับแต่ก็จะนุ่มๆไม่เหนียว
นุ่มใช่ไหมครับ
ฮะ
ลองชิมเลย ต่อไป แล้ว นี่ทานคู่กับบรอกโคลีอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
ได้ครับก็จะมีผักกับ
ผักด้วยใช่ไหม
อันนี้ได้หมดเลย
อืม ตัวนี้เป็นสูตรเด็ดของที่ร้านหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเราจะทำให้
เป็นทำที่บอกเป็นเรดไวน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คู่ อืม ผมชอบทานนี้จังเลย รู้สึกว่าแบบคือทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเหมือนแบบ น้ำที่เป็นแบบว่าเป็นเรดไวน์ครับมันจะอยู่กับเนื้อเป็ดด้านใน คือค่อนข้างที่จะแบบว่านุ่มนุ่มมากเนื้อเป็ดแล้วก็หนังเนี่ยจะกรอบ อร่อยครับจานนี้โอเคเลยอร่อยที่สุดน่าแทบจะอร่อยที่สุดจริงๆคืออร่อยทุกอย่างเลยครับแต่ว่าแต่ละแต่ละจานก็น่าจะมีความพิเศษของของตัวเขาเองอยู่แล้วใช่ไหมครับ
นะ อันนี้จะเป็นจานต่อไปครับเป็นเครปส้มครับ
เครปส้ม
หรือเครปซูเซ็ต
อืม
อาจจะทานกับไอ
ครับผม
ศครีมวานิลานะครับ
เดี๋ยวเรามาลองชิมจานนี้ดีกว่า จานนี้คือส่วนผสมก็คือ
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแป้งเครปสูตรของที่ร้านกันนะแล้วก็ไอศครีมก็จะเราก็จะทำเอง
อืมโอเคลองชิมเลยดีกว่า
ต้องทานคู่กับไอศครีมครับ
คู่ไอศกรีมด้วยใช่ไหมครับ อืม อร่อยมากๆเลยครับเนื้อไอศครีมแบบว่านุ่มมาก คือตรงนี้เนี่ยคือมันจะแบบ ผสมกับตรงนี้คือจะเปรี้ยวๆนิดนึง
ใช่ครับก็คือ
ใช่
ไอศครีมไอศครีมก็จะมีรสหวาน
ครับ
ไอตัวซอสก็จะเปรี้ยวนิดนึง ก็จะมาช่วยตัดกันนิดนึง
อืม ครับผม อร่อยมากครับจานนี้คือจานนี้ถือว่าเป็นจานสุดเด็ดของร้านอีกจานหนึ่งป่ะฮะ
ใช่ครับอันนี้ก็มีมานานแล้วครับตัวเครปตัวนี้
ครับผม อืมงั้นถ้าเกิดมาทานร้านนี้ครับต้องอย่าพลาดจานนี้เลยเพราะว่าเป็นจานเด็ดจานหนึ่งนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยว อ่าถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากจะมาทานอาหารที่ร้านอย่างเงี้ยครับผมจะสามารถเข้าเดินทางเข้ามาทางไหนได้บ้างครับ
ได้ครับร้านจะอยู่เอกมัยซอยสิบสองนะครับเข้ามาได้สองทางทั้ง เอกมัยสิบสองก็ได้ปรีดีพนมยงค์สามสิบเอ็ดก็ได้
อืม
เข้ามาประมาณกลางซอยครับมองป้ายสีส้มมีโดดเด่นมาก
ครับ
ครับ
ครับผมแล้วเบอร์ติดต่อของที่ร้านครับ
เบอร์ติดต่อครับ
ครับ
ศูนย์ สอง สาม เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สี่ หกครับ
เก้าสี่หกครับเบอร์นี้คือสามารถโทรได้ตั้งแต่เวลา
ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะ
ครับ
ครับผมแล้วตอนนี้อ่าทางร้านมีโปรโมชั่นอะไรให้หรือเปล่าครับที่จัดโปรโมชั่นอยู่
ถ้าให้ของทางซอกแซกพาชิม
ครับผม
เดี๋ยวถ้ามาจากทางรายการผมลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าอาหาร
อ่าครับผมครับแล้วไงก็สุดท้ายนี้เดี๋ยวผมขอมอบประกาศนียบัตรให้กับทางร้านไปนะฮะ
ครับ ได้ครับ ครับ
ขอขอบคุณพี่โอ๊ตนะครับอ่าเจ้าของร้านอาหาร BISTROteq Eat and Chill Out เอกมัย สิบสอง นะครับผม
ครับผม
และสำหรับวันนี้นะครับก็หมดเวลาของเจมส์แล้วนะครับกลับมาพบกับรายการซอกแซกพาชิมได้ใหม่ในคราวหน้าแล้วมาดูกันว่าเจมส์จะพาไปทานร้านอาหารร้านอะไรที่ไหนยังไงติดตามกันได้ในคราวหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ